That fucking nobody is John Wick.
John Wick โดยแต่ละภาคเนี่ยก็ยิ่งขยับความมัน ความแอคชั่น sequence ฉากแอคชั่นบ้าๆบอๆเข้ามาขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงในคลิปนี้ก็คือคู่ปรับของ John Wick ศัตรูของ John Wick ในหนัง John Wick สี่ภาค ถ้าที่ผมดูมามันจะมีสองแบบคือแบบแรก คือแบบ last boss ที่ไม่ใช่สายต่อสู้ ในภาคแรกเรามีสองพ่อลูกทาราซอฟ อีกคนเป็นฆ่าหมา อีกคนเป็นพ่อของลูกฆ่าหมา สุดท้ายก็เกิดเรื่องราวใหญ่โตขึ้นมาภาคสองเรามีแซนติโนแดนโตนิโอซึ่งก็เป็นคนของสภาสูง ภาคสามเรามีตุลาการ ซึ่งเป็นคนคอยสั่งนู่นนี่นั่นนะครับ ทั้งตรวจคอนติเนนทัลเอย ทั้งจัดการบาวเวอรี่คิงเอย และภาคสี่ที่เราเห็นว่ามีตัวละครมาคีสนะครับ ที่เป็นคนคอยรับผิดชอบทุกอย่างในการจัดการ John Wick ซึ่งตัวละครกลุ่มนี้ผมจะเล่าในคลิปถัดไป แต่วันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงคู่ปรับ John Wick ที่เป็นสายต่อสู้ ที่เรียกว่าสามารถต่อสู้กับ John Wick ได้อย่างสูสีนะครับ ไม่ใช่พวกตัวกิงกี้ที่โดนยิงอกได้ยิงหัวตาย เราก็จะว่าแม้แต่คู่ปรับเหล่านี้เองเนี่ย ทางทีมงานสร้างเขาก็พยายามพัฒนาตัวละครให้ดูมีสีสันมากขึ้น ไม่จำเป็นต้องมีมิติแต่มีสีสันนะครับ เพราะอย่างภาคแรกเนี่ย ตัวละครเราเห็นว่าอ่ะ มีฉากต่อสู้กับ John Wick แบบตัวต่อตัวเนาะ อย่างตัวละครสาวเพอร์กินส์ แล้วก็ เขามีชื่อบอกว่า อ๋อ ในเครดิตเขาเรียกคิริวนะครับ ที่เป็นตัวละครเหมือนเป็นมือขวาของตัวละครวิโก้ ที่เราเห็นว่าในคลับ Red Circle เนี่ยเขาต่อสู้กับ John Wick ได้อย่างสูสีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวภาคแรกเนี่ยตัวละครสองคนเหล่านี้เนี่ย อย่างตัวคิริวก็คืออะเราเห็นว่าเขาเก่ง แต่เขาแทบไม่มี characteristic อะไรให้เราสนใจหรือว่าจดจำตัวละครคนนี้นะครับ ในขณะที่เพอร์กินส์เนี่ยอะตัวละครเนี่ยเราจดจำเธอได้จากการที่เธอเนี่ยรับค่าหัวแล้วแหกกฎคอนติเนนทัลและสุดท้ายก็รับผลกรรมนั้นไปนะครับอ่ะเราจำเธอได้จากจุดนั้น ซึ่งถือว่าอ่ะเป็นสีสันอย่างแรกและอย่างหนึ่งที่เราเข้าใจโลกของ John Wick ด้วย พอมาภาคสองก็มีสองคนเช่นกัน นั่นคือแคสเซียน กับตัวละครที่รูบี้โรสเล่นชื่อแอริสนะครับ ผมเพิ่งรู้เธอมีชื่อด้วยนะ สองคนนี้ก็เป็นตัวละครที่เราเห็นว่าอ่ะต่อสู้ตัวต่อตัวกับ John Wick นะครับ อย่างตัวคอมมอนที่รับบทแคสเซียนเนี่ย ซึ่งก็น่าเสียดายที่ในภาคสองเนี่ยตัวละครแบบคู่ปรับเนี่ยไม่ค่อยมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีเสน่ห์หรือว่ามีความน่าสนใจนะครับ ถึงแม้ตัวละครแคสเซียนเนี่ยเราจะว่าแกสามารถเดียวเดี่ยวกับ John Wick ได้ชั่วขณะหนึ่งทำให้เราเห็นว่าอ่ะโลกของ John Wick เนี่ย John Wick แกไม่ได้แบบเก่งไร้เทียมทานขนาดนั้นนะครับ แต่แล้วก็ตามตัวของแคสเซียนเนี่ยแกขับเคลื่อนด้วยความโกรธไงที่เจ้านายแกเจนน่าเดนโตนิโอถูกฆ่าใช่ไหมแล้วมันก็แค่นั้นเป็นตัวละครแบบหน้าบึ้งถึงถึงคล้ายๆ John Wick นี่แหละ มันก็ทำให้เราเนี่ยเออมันก็เก่งแหละ แต่ก็ไม่ใช่ตัวละครที่น่าสนใจขนาดนั้น ในขณะที่ตัวละครแอลิสของรูบี้โรสเนี่ย เรียกว่าจุดเด่นของเธอแหละคนจำได้ก็คือความที่เธอเป็นใบ้นี่แหละ แค่นั้นเลยนะครับ เราเห็นว่าเธอมอง John Wick จากจุดห่างๆมาตั้งนานจนกระทั่งตอนท้ายเธอก็สู้กับ John Wick อยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็โดนแทงเอื้อไปตายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ต่อไปภาคสองเนี่ยในแง่ของคู่ปรับ John Wick เนี่ยค่อนข้าง จืดอยู่นะครับ ในขณะที่ภาคสามนั้นก็มีคู่ปรับ John Wick สามคนด้วยกัน คนแรกไม่สิคู่เลยนะครับ เป็นตัวละครที่ในเครดิตเราเรียกเขาว่าชิโนบิหนึ่งชิโนบิสองนินจาหนึ่งนินจาสองนะครับ ถ้าใครไม่เคยดูหนังแนวแอคชั่น martial art มาก่อนเนี่ย ก็จะไม่รู้เลยว่าสองคนนี้เป็นดาราอินโดนีเซียจากเรื่อง The Raid สอง นั่นเองในภาคแรกด้วย The Raid Redemption แล้วเกิดใครได้ดูหนัง The Raid ก็จะรู้ว่าสองคนนี้เนี่ยมีฝีมือ skill การต่อสู้ศิลปะป้องกันตัวโคตรสูงนะครับ สูงกว่าที่เขาเล่นในหนัง John Wick ซะอีก และหนัง John Wick แล้วก็เจอว่าสองคนเนี่ยดูมีฝีมือกว่า John Wick มาก แต่เขาก็ไม่ได้ฆ่า John Wick ซะทีเดียวไงเขาก็เหมือนพยายามจะเล่นด้วยเนาะ และสุดท้ายพวกเขาก็พ่ายแพ้ไปแต่ไม่ได้ถูกฆ่าด้วยความที่ John Wick ให้เกียรติรวมถึงตัวเคียนูรีฟด้วย เพราะในเบื้องหลังเนี่ยสองคนเนี่ยเขาควรจะตายนะ แต่เคียนูรีฟเห็นว่าโอ้โหนักแสดง stunt สองคนนี้มันเก่งเหลือเชื่อมากเขาก็เลยขอผู้กำกับว่าอย่าฆ่าสองคนนี้เลยนะครับก็เลยได้แบบสภาพนั้นมา เรียกว่าสองคนนี้ก็ไม่มี character อะไรนอกจากความเก่งกาจแล้วก็ประมาทสุดๆนะครับที่ไม่ยอมฆ่า John Wick ตั้งแต่แรก แล้วก็ตัวละคร last boss อย่างตัวละครซีโร่ อ่ะตัวละครนี้เรียกว่าเป็นตัวละครคู่ปรับ John Wick ที่เริ่มมีสีสันมากขึ้น คือเริ่มมีบุคลิกที่ดูมีความเหวี่ยงของเขาอะเนาะจากการเปิดตัวตัวละครที่ทำซูชิด้วยนะครับ ทำให้เราเห็นว่าอ่ะตัวละครเนี่ยทำอาหารบังหน้า แล้วก็เป็นนินจาสาย stealth อ่ะด้วยแบบการฆ่าเริ่มมีความแตกต่างมากขึ้นแล้ว และกลุ่มนินจานี้ไม่เคยใช้ปืนเลยนะครับ ถึงแม้ซีโร่จะพยายามใช้ปืนตอนยิง John Wick ตอนที่เขาจะเข้าคอนติเนนทัลก็ตาม เหมือนทีมงานสร้างเขารู้ว่าอ่ะถ้าสร้างคู่ปรับ John Wick ที่เป็นสายต่อสู้เนี่ยเราควรจะทำตัวละครให้มาดูน่าสนใจหรือว่าตัวละครเนี่ยดูน่าสนุกขึ้นมานะครับ อย่างนอกจากการปรากฏตัวแล้วก็หายตัววิบวับแบบนินจาเนี่ย อย่างฉากที่สองคนนี้มีการสนทนากันนะว่าโอ้ นายเป็นนายชอบหมาฉันเป็นทาสแมว ผมเป็นแฟนตัวยงของคุณนะ อะไรแบบนั้นนะครับ มาจะเห็นเลยว่าคู่ปรับ John Wick ตั้งแต่ภาคหนึ่งถึงภาคสามเนี่ยมาทางทีมงานเขารับรู้เลยว่าเฮ้ย John Wick อย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอเว้ยคู่ปรับของ John Wick นอกจากความเก่งกาจที่สูสีกันเนี่ยมันต้องมี personality ที่คนดูเนี่ยจะสนใจไปกับเขาด้วย ดังนั้นสิ่งที่ผมชอบมากๆหนังภาคสี่ก็คือ ตัวละครสมทบตัวละครคู่ปรับนั้นมีสีสันที่สุดในบรรดาทุกภาค และมันดีขนาดที่ว่าตัวละครเนี่ยสามารถมีภาคแยกของตัวเอง แล้วคนดูเนี่ยอยากติดตามตัวละครเหล่านั้น เรื่องภาคสี่เนี่ยเรามีตัวละครสมทบเยอะมากๆนะครับ และคู่ปรับ John Wick เนี่ยมากับ mini boss เลย ขนาดตัวละครที่หลายคนเนี่ยอาจจะเห็นว่าไม่ได้มี personality อะไร แต่ด้วยความที่ screen time เขาเยอะแถมตายโคตรยากนะครับ อย่างมือขวาของตัวมาคีอย่างจีดีเนี่ย ในเครดิตก็เขียนอย่างนั้นนะ เราเจอว่าตัวละครเนี่ยก็ไม่มี personality แต่เป็นพิเศษ นอกจากว่าจะมากำจัด John Wick นะครับ แต่เราเจอว่าไอ้หมอเนี่ยแม่งถึกทนตายยากมาก คือกว่าจะตายได้โคตรนานเลยนะครับ นั่นทำให้เราเนี่ยอาจเริ่มจดจำตัวละครนี้ได้ และตัวละครชุดต่อมานะครับ อย่างตัวละคร Nobody ไอคนไม่สำคัญนี่เอง น่าทำให้เราเข้าใจเลยว่าทำไมหนังมันยาวเกือบสามชั่วโมง เพราะนอกจากจะมีฉากแอคชั่นเนี่ย หนังยังปล่อยพื้นที่ให้เรารู้จักตัวละครสมทบเหล่านี้ด้วย ให้เรารู้จักนิสัยของคู่ปรับเหล่านี้ อย่างตัวละคร Mister Nobody Tracker เนี่ย เราก็จะเห็นว่าเขาพยายามตาม John Wick มา เขาไม่ได้เขาไม่น่าจะเป็นนักฆ่าของสังกัดของ Continental ด้วยซ้ำ แต่เหมือนเขาคงรู้ข่าวมาแหละ และเขาเห็นว่าค่าตัวค่าหัว John Wick สิบสี่ สิบห้า ล้านไม่น่าจะพอ ก็ก็พยายามแบบเหลี่ยมจัดต่อรองว่าเออ เอ้ย ฉันมีฝีมือฉันเก่งนะ แต่ว่าค่าตัวค่าหัวมันน้อยไป เขาก็พยายามเพิ่ม อะไรกิมมิคเล็กเหล่านี้แหละ รวมถึงการที่เขารักหมาเขาด้วย ก็ทำให้เราเนี่ยสนใจตัวละครนี้มากขึ้น แล้วยิ่งตอนท้ายเนี่ยตอนสู้ John Wick เนี่ย เราก็จะเห็นว่า เอ้ย ถึงแม้ตอนแรกเขาจะมาเพื่อเงิน เขาอยากจะเอาเงิน สี่สิบ ล้านมาก แต่พอเห็นว่า John Wick เนี่ยช่วยชีวิตหมาของเขาเนี่ย แถมหมายังมาจ้องอ้อนวอนเขาด้วยเนาะ ก็ทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนใจได้นะครับ นั่นทำให้เราเนี่ยรู้สึกสนใจตัวละครคนนี้มากขึ้นนะครับ และก็แน่นอนดอนนี่เยนในบทเคนนะครับ เรียกว่าวินาทีนี้ในหนังอันนี้เนี่ย ถ้าไม่นับ John Wick อะพระเอกของเรื่องเลยคือตัวละครเคนนั่นเอง คือมันตั้งเท่และเขาใส่เรื่องไงนะ conflict ตัวละครไงเขาฆ่า John Wick เพราะถูกบังคับไม่ต่างจาก John Wick ในภาคสองเลย ก็คือ John Wick เขามี marker ใช่ไหม ในขณะที่ตัวเคนเนี่ยถูกขู่และลูกสาวไงเขาก็ไม่มีทางเลือก แล้วใครดูหนังยิปมันมาก่อนก็จะรู้ว่าดอนนี่เยนนั้นมีฝีมือขนาดไหนเขาโคตรเก่งนะครับ และเขามีลวดลายการต่อสู้ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองสูงมาก และพอมาเล่นเป็นคนตาบอดเนี่ย มันเท่อะมันเป็นคนตาบอดสไตล์ที่แตกต่างจากหนังแนวต่อสู้ตัวเอกตาบอดด้วย พอเราเจอว่าความตาบอดของดอนนี่เยนเนี่ยเป็นอุปสรรคจริงๆไงเขาต้องเอาไม้เท้ากระดาษเนี่ยไปเคาะนู่นเคาะนี่ ใช้ตัวออดเซเว่นอีเลฟเว่นมาใช้ ถึงแม้อ่ะบางฉากแกก็ดูเวอร์แหละที่ยิงปืนโคตรแม่นในบางฉากนะครับ รวมถึงตัวละครแกมีเส้นเรื่องของตัวเองมีการเดินทางของแกเนาะตอนไปเจอกับตัวฮิโรยุกิซานาดะเนาะนอกจากถึงความเป็นเพื่อนเก่ากันสุดท้ายก็ต้องมาห้ำหั่นกัน แล้วก็ตามสไตล์คอนเซ็ปต์ของหนัง John Wick ก็คือทุกอย่างมันมี consequence ผลกรรมที่ตามมา ถ้าใครดูจนถึง end credit ก็จะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถึงแม้ก็ให้คนดูคิดต่อไปเลยว่าตกลงตัวละครเคนเนี่ยจะรอดหรือไม่รอดนะครับนั่นทำให้หนัง John Wick ภาคสี่เนี่ย ถึงแม้มันจะเป็นหนังเกือบสามชั่วโมงที่อ่ะบางคนก็อาจจะดูเบื่อแหละ เพราะบางครั้งมันก็มีฉากต่อสู้หรือว่ามีบางฉากที่แบบมีการสนทนาหรือว่ามีการปล่อยทิ้งให้ตัวละครคุยกันหรือนั่งเฉยๆเลยเนี่ยแต่ผมคิดว่ามันจำเป็นไง มันทำให้เราเนี่ย invest รู้สึกกับตัวละครเหล่านั้น รู้สึกอยากติดตามตัวละครเหล่านั้น ทั้งตัวละครของเคนเอยโนบอดี้เอยเนี่ย ผมเลยคิดว่า โอ้โห ภาคสี่เนี่ยเขา achievement หลายอย่างมาก คือนอกจากฉากแอคชั่นที่เขาอัปเกรดขึ้นไปอีกเนาะ อย่างฉาก long take ในตำนาน ตัวละครเองก็เช่นกันนะครับ คือไม่ใช่มีแค่ John Wick คนเดียวที่ดูโดดเด่น หรือว่าเป็นตัวละครพันธมิตรของเขา ทั้งพวกอะไรอ่า อะไรตัวลอเรนซ์ฟิชเบิร์นอย่างเงี้ยบาวลี่คิงอย่างเงี้ยเนาะหรือตัวละครวินสตันมันทำให้คู่ปรับของ John Wick เนี่ยไม่ใช่แค่กิกกี้อีกแล้วไม่ใช่แค่กิกกี้ที่แบบอ่ะตัวยิงเอื้อแล้วตายหรือว่าเป็นกิกกี้ใหญ่หน่อยที่เออมีตัวต่อตัวนิดหน่อยแล้วก็โดนเอื้อตายนะครับผมคิดว่า John Wick สี่เนี่ยมาถูกทางแล้วในการสร้างตัวละครศัตรูเนี่ยให้เราอยากรู้จักเขามากขึ้นแล้วเกิดสมมติหนังแม่งทำเงินมากพอเนี่ยตัวละครเหล่านี้เนี่ยอาจจะมีภาคแยกของตัวเองขนาดตอนนี้ตอนที่เย็นแกพร้อมเลยว่าอ่ะถ้ามีภาคแยกของเคนเนี่ยก็จัดมาได้เลยนะครับแล้วคนดูก็พร้อมจะดูด้วยเพราะตัวละครนี้แม่งเท่ไงที่บอกมันโคตรเท่ตัวละครคู่ปรับ John Wick ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวร้ายเนอะไหมแค่คู่ปรับมีการต่อสู้กัน แล้วภาคสี่เขาทำได้แล้วคนดูหลงรักชอบตัวละครเหล่านี้นะครับ ผมเลยยิ่งคาดหวังสูงมากกับหนังแฟรนไชส์ John Wick ในอนาคตผมก็หวังว่าหนังเรื่องต่อไปของปีหน้าเนี่ยเอบันบันบันเลล่าสักอย่างไงจำชื่อไม่ได้ที่แอนนาเดออาร์มัสเล่นแล้ว John Wick ก็จะมาเป็น cameo นิดหน่อยเนี่ย คือนอกจากหวังว่าตัวละครตัวเอกจะโดดเด่นแล้วโคตรเก่งการต่อสู้โชว์เลยเฟี้ยวผมก็หวังว่าตัวละครศัตรูที่เป็นคู่ปรับที่ไม่ใช่กิกกี้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีปูมหลังอะไรแต่ขอมี character หรือว่ามีกิมมิคของตัวละครเหล่านี้ที่น่าสนใจพอให้คนดูชอบตัวละครเหล่านั้นได้นั่นทำให้ฉากต่อสู้เนี่ยมาดูมันขึ้นนะครับไม่ใช่เอะอะไปตัวเอกไปฆ่าตัวประกอบ A ตัวประกอบ B อะไรแบบนั้น แล้วท่านผู้ชมคิดยังไงกับเหล่าคู่ปรับ John Wick ชอบคู่ปรับคนไหนมากที่สุดนะครับในแง่สายต่อสู้นะยังไม่นับตัวบอสตัวบอสผมจะพูดอย่างคิดถัดไปผมคิดว่า John Wick สี่ภาคเนี่ยเขาใช้โครงสร้าง construction ของศัตรูเหมือนกันนั่นคืออ่ะมีกิกกี้ให้ John Wick ยิงมีเหมือน mini boss ที่สายต่อสู้ไว้ตัวต่อตัวแล้วก็มีบอสที่ไม่ใช่สายต่อสู้ด้วยซ้ำแต่เหมือนมีความสัมพันธ์ทางอารมณ์หรือมีความผูกพันอะไรบางอย่างและสุดท้ายก็มาห้ำหั่นกันเนาะจะเป็นภาคสามที่ตุลาการเหมือนมาจากไหนก็ไม่รู้นะ ก็ท่านผู้ชมคิดยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับชอบตัวไหนมากสุดก็มาคอมเมนต์กันได้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับถ้าใครอยากสนับสนุนช่องผมเนี่ยก็ที่บอกไปเนาะกดไลค์ดูคลิปนั้นจบกดแชร์นะครับให้มีกระกอยขึ้น YouTube อะให้มันขยายช่อง YouTube ผมไปให้มีคนเห็นมากขึ้นนะครับ เลือกใครมีกระซับมากพอก็สามารถ donate ได้หลายช่องทางแล้วมี True Money Wallet จากใน description ด้านล่างแล้วก็มี donate ผ่าน Super Thanks ผ่าน YouTube ได้โดยตรงหรือสมัครสมาชิกรายเดือนห้าสิบบาทต่อเดือนสามารถชมคลิปใหม่ก่อนใครแบบ Early Access นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ